สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องที่รักนกเขาและก็รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ก็มาแต่เช้าเหมือนเดิมนะครับตอนนี้นะครับก็ หกโมงครึ่งนะครับ ก็ได้ออกมานะครับต่อนกวันนี้วันเสาร์ครับ ก็สบายๆครับวันนี้ครับ ก็มาวันนี้มาสองต่อครับมานะครับเจ้าหนองแปนหนึ่งเจ้าหนองแปนสองนะครับ มาตาม วันนั้นผมมานะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นนกหลิวครับว่าจะมาตามนกหลิวนะครับว่า มันมันใช่หลิวไหมนะครับถ้ามันได้ก็คือ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับวันนั้นนะครับ ฟังเสียงอยู่ครับแต่มันไม่เข้าครับ วันนี้ก็เลยจะมาลองตามอีกนะครับ ยังไงลอง อย่าลืมนะครับติดตามนะครับวันนี้นะครับต่อกันยาวๆครับพี่น้องครับ อ่า เดี๋ยวติดตามครับ เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ ใส่นกเสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งไม้ครับ โอ้ยเหนื่อยครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะ เข้าไหมนะครับเดี๋ยวจะไปใส่ไม้สองต่อแล้วครับพี่น้องครับ เจ้าหนองแปนสองครับรอติดตามครับ นะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ใส่นกเสร็จเรียบร้อยนะครับทั้งสองไม้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ยินเสียงเจ้าหลิวครับ ที่ว่าเป็นตัวหมายนะครับ ยังไม่มายังไม่เห็นครับ แต่นกเจ้าหนองแปนหนึ่งเงียบไปแล้วนะครับ ตัวแรกที่ใส่นะครับ ไม่รู้ว่ามีนกเข้าไหมหรือมดแดงเจาะตายแล้ว <laughs> นะครับ เมื่อเช้าก็รีบนะครับ เดี๋ยวจะไปดู ถ้ายังไม่ขันอีกประมาณห้านาทีสิบนาทีต้องเดินไปดูแล้วครับ ช่วงนี้มดแดงอันตรายครับ แต่เจ้าหนองแปนสองตอนนี้ขันครับ เพิ่งใส่เสร็จเมื่อกี้ ยังไม่มีนกร่วมครับทีนี้ นกตัวหมายยังไม่เห็นเลยนะครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าไปยังไงนะครับ นะ น่าจะใช่ไหมนะครับ ไม่ลงกุกครับ น่าจะนกหลิวไหม ขอให้ใช่ตัวนั้นนะครับ แต่มันยังไม่เข้าร่วมครับอยู่ไกลครับ เอารอลุ้นครับพี่น้องครับเดี๋ยว ขออนุญาตเดินไปดูเจ้าหนองแปนหนึ่งก่อนครับนกตัวหลักซะด้วยนะครับ ทำไมเงียบจังเลยนะครับ หรือกระปูดเอาไปกินแล้วนะครับ เอาไปดูครับพี่น้องไปดูพร้อมกันนี่แหละครับ
เอารวมแล้วครับพี่น้องครับแต่ว่ามัน มันไม่ขยับเลยครับ เกือบชั่วโมงแล้วครับ โอ้ยนกต่อทำเต็มที่ครับ แต่นกป่ามันยังไงไม่รู้นะมันไม่ขยับเลยครับ มันน่า ไม่ลงมาเลยครับ เอาลุ้นๆต่อไปครับพี่น้องครับ สงสารนกต่อก็สงสารครับเต็มที่แล้วครับตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าครับตอนนี้เก้าโมงกว่าแล้วครับ เอาพี่น้องครับ ลุ้นๆครับ
สรุปคลิปครับพี่น้องครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่สิบสี่สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ฟาวนะครับในช่วงเช้าฟาวอีกแล้วครับ โอ้ยเอามาสองต่อครับแต่ว่า เจ้าหนองแปนหนึ่งเล่นเล่นดีครับเล่น นกป่าเข้าสองรอบครับ เข้าไปสองรอบแต่ไม่ลงหานกต่อครับอยู่ข้างบนอยู่ปลายเลยครับ เถียงอยู่ปลายเสร็จแล้วก็บินออกครับ ไม่กล้าไม่ใจไม่ลงไปหานกต่อเลยครับ ผมใส่ไว้กลางต้นนะครับ ทราบไม่ถึงต้นมันสูงนะครับพอสมควร นะครับ แต่ ก็นกเยอะอยู่ครับต้องรอช่วงมันคึกนะครับผมว่านกไม่คึกนะครับ แต่ว่าก็อดใจไม่ได้ครับที่จะออกนะครับ น้องเป็นสองนะครับขันบ้างไม่ขันบ้างเหมือนเดิมครับมันเป็นนกฝึกนะครับเป็นนกฝึกก็เลยเอามาหาประสบการณ์นะครับก็สรุปคลิปเลยนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับที่ ติดตามรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับสำหรับ ผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปการต่อนกเขานะครับ ให้กับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ของเรานะครับได้รับชมกันนะครับได้บ้างไม่ได้บ้างก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องครับขอแค่ได้ออกครับใจมันรักครับ สวัสดีครับ